เราต้องคงคุณภาพอาหารให้ได้ แล้วลูกค้าก็จะต้องกลับมา ผมบอกทุกคนเสมอว่าเวลาลูกค้าเขากลับมาเนี่ยคือหัวใจสำคัญของร้านอาหาร จะทำให้เรากำไรอย่างยั่งยืน ผมว่าคำนี้สำคัญมาก กำไรยั่งยืนไม่ใช่กำไรฉาบฉวย ที่มาเปิดราเมงเพราะว่าหนึ่งตัวเองชอบกินอาหารอยู่แล้วสองคืออยากทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครเป็นเจ้าแรก แล้วตัวเองก็ชอบกินซุปมากๆด้วย ก็เลยเฮ้ยไปกินราเมงมาหลายที่ทั่วโลกที่เมืองนอกเขาก็จะมีราเมงที่ผสมส้มยูสุอยู่แล้ว แต่เมืองไทยยังไม่มี
อืม
เราแค่ในใจเฮ้ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยแหละที่ต้องการเลย ทำยูสุราเมงขึ้นมาดีกว่า
เจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่เปิดยูสุราเมงวันแรกครับได้รับการตอบรับดีจริงๆมีคิวทุกวันเลยเพราะคนน่ะตื่นเต้นอยากมาลองเฮ้ยราเมงผสมยูสุเป็นยังไงแต่ว่าในขณะเดียวกันพอเรามีความต้องการมากเราไม่เคยทำร้านอาหารมาก่อนโอ้โหคนเต็มร้านมีคิวทำยังไงดีเราสต็อกสินค้ายังไงเก็บสินค้ายังไงตู้เย็นพอหรือเปล่าซอสนี่ยังไงสมัยก่อนนี่ผมต้องมีคนทำซอสตอนหลังเที่ยงคืนถึงตีห้าครับหนึ่งคนเพราะทำซอสไม่ทันครัวเล็กเกินไปไม่สามารถทำซอสทันอะไรแบบนี้ครับ
มีมีปัญหาอะไรอีก
ตอนแรกเนี่ยมีคนมาทานเสร็จนั่งซดเนี่ยเฮ้ยน้องมันเค็มเกินไปกินไม่ได้เลยเขาวางเสร็จเดินออกไปเลย ไม่กินเลยผมยืนอยู่ผมขอรับลูกค้าโหผมก็ตกใจทำไมทำไมกินไม่กินไม่หมดแล้วไม่ไม่ไม่ฟังเราเลยอะไรเงี้ยผมก็ไปเช็คดูทำไมมันเค็มเกินไปสรุปง่ายๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเฮ้ยชามที่เป็นเซรามิกอะเราต้องอุ่นให้มัน warm ก่อนนะก่อนที่จะมาเสิร์ฟไม่ใช่ถ้าชามเย็นๆอะไปโดนน้ำซุปร้อนๆอะชามเซรามิกมันดูดความร้อนหมดพอความร้อนมันหายไปอะซุปที่มันเย็นอะมันก็จะเค็มกว่าปกติ
โอ้โห คุณลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ความจริงก็โหซีเรียสมากครับตั้งแต่แรกว่าอยากให้ลูกค้าประทับใจ
อืม
เราต้องคงคุณภาพอาหารให้ได้ แล้วลูกค้าก็จะต้องกลับมา ผมบอกทุกคนเสมอว่าเวลาลูกค้าเขากลับมาเนี่ยคือหัวใจสำคัญของร้านอาหาร จะทำให้เรากำไรอย่างยั่งยืน ผมว่าคำนี้สำคัญมาก กำไรยั่งยืนไม่ใช่กำไรฉาบฉวย
คุณเริ่มที่จะขยายมีสาขาที่สองหรือแบรนด์ถัดไป
อืม
ตอนไหนหลังจากเปิดร้านแรกไปได้นานแค่ไหนครับ
อ๋อความจริงผมใจร้อนนิดนึง ความจริงผมเปิดไปแค่ สองสาม เดือนผมก็ตัดสินใจจะเปิดสาขาสองแล้ว
ฮะแสดงว่ายังไม่ทันคืนทุน
ใช่ครับ
คุณเปิดสาขาสองแล้ว
เปิดเลยผมเห็นแล้วผมรู้สึกมั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์วันนี้ที่ตั้งใจทำมากับทีมอะไปได้ คนมากินแล้วชอบกลับมากินซ้ำผมรู้สึกว่าผมขอเปิดอีก
เห็นการตกแต่งของร้านคุณแล้วผมก็คำนวณคร่าวๆนะว่ามันใช้เงินลงทุนไม่น้อยธนาคาร
อืม
เขามาให้การ support ให้ความช่วยเหลือให้อะไรยังไงคุณบ้างไหม
พอเราต้องการสเกลหรือขยายขอบเขตศักยภาพของเราในหลาย ๆ มิติเนี่ยครับส่วนหนึ่งเราก็ต้องมี partner ทางการเงินอย่างเช่น Krungthai Krungthai ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญใน YUZU GROUP ผลิตภัณฑ์หลัก ๆ ที่ Krungthai เข้ามาเป็น partner ครับต้องพูดว่าเป็นที่ปรึกษาทางการเงินแบบครบวงจร หลัก ๆ ที่ผมใช้จริง ๆ คือตัว KrungthaiBUSINESS KrungthaiBUSINESS เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เป็นแบบออนไลน์ ที่ทำให้ผมเนี่ยช่วยการวางแผนพวกรายรับรายจ่าย แล้วก็ดูการโอนเงินวางแผนภาษีต่างๆ แล้วก็การจ่ายภาษีจ่ายเงินซัพพลายเออร์ได้อย่างครบวงจร ภายในในโทรศัพท์หรือว่าในแท็บเล็ตเอง
มันเป็นแอปเหรอฮะ
ใช่ครับ เป็นแอปเป็นเว็บไซต์ด้วย
เขาวางแผนภาษีให้ด้วยเหรอ
วางแผนภาษีนี่จะเป็นส่วนของทีม Krungthai ที่ให้คำปรึกษาครับ พอทางทีมอย่างอย่างทีม Krungthai เนี่ยเข้าใจในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แล้วเข้าใจทางธุรกิจของเราเนี่ยเขาก็จะสามารถให้คำแนะนำที่ค่อนข้าง strategic และในเชิงกลยุทธ์ได้แล้วยั่งยืนที่สุด อย่างเช่นเฮ้ยเรา YUZU GROUP เนี่ยตอนนี้ใช้คนเท่านี้นะในการทำเรื่องนี้เกี่ยวกับการเงิน Krungthai ก็มี Product หรือ Solution ที่สามารถลดต้นทุนทางธุรกิจของผมได้ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อซึ่ง
อะไรแบบนี้ครับ
work
work ครับ